บรรยากาศด้านหลังของเราตอนนี้นะคะ มีผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวบียอนแล้วก็เพอร์นิตินนะคะ ป่วยเป็นมะเร็ง ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ทานแล้วดีมากๆนะคะ นี่นะคะ นี่คุณแม่นะคะ คุณแม่ได้ทานสองตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่เป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
อ๋อแล้ว
เป็นตั้งแต่เดือน 6รักษาเดือน 11ให้คีโม4 เข็มแล้วมากิน2กล่องเนี้ยหมอบอกหายแล้วไม่ต้องให้ไอ้นี่ด้วยฉายแสง
โอ้โห
มันทำให้เราโอ้โหดีใจมากมากเลย
สุดยอดมากเลย
เราอะไม่ได้จะมาโม้ให้บริษัทหรอกนะบริษัทไม่ได้ให้ตังค์เราหรอก
น้ำหนักขึ้นกิโลคะแม่
น้ำหนักตอนแรกอะ68พอเป็นเหลือ53ตอนนี้นะกินอาหารเสริมอะไรเลยเนี่ยเหลือตอนนี้58
โอ้
ดูแม่สวยไหมสวยไหมเนี่ย
สวยมากค่ะสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะนี่
แข็งแรงแข็งแรงบอกเลยว่า
ดูผิวหน้าแม่เนาะเปล่งปลั่งขึ้นเลย
ใช่ต้องขอบคุณประธานนะประธานวรชัยนะที่ทำอาหารเสริมนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณนี่ผู้แนะนำนี่
นี่พี่อ้นของเรา
รักทางบริษัทประจำเลยน่ารักน่ารัก
นี่ คุณแม่ค่ะแล้วตอนนี้ค่ามะเร็งปกติแล้วเหรอคะ
หมอบอกหายให้ใช้ชีวิตปกติแต่ 3 เดือนจะไปเช็คเลยหมอนะห้ามไม่ให้กินอาหารเสริมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ฉันจะกิน
โอ้โห
รักกินด้วยให้คีโมด้วยนะไม่ใช่ไม่ให้
โอ้ ค่ะ
แต่ที่แรกหมอบอก6 เข็มแล้วอาจจะต้องฉายแสงแต่พอไปเมื่อวันที่ 5บอกไม่ต้องนะปกติโอ้
โอ้โหสุดยอดค่ะทุกคนยอดเยี่ยมค่
ดีใจมาก
ตอนนี้แม่ตรวจไม่เจอค่ามะเร็งแล้วนะ
ะ ไม่ตรวจไม่เจอค่ามะเร็งแล้ว
ไม่มีหมอบอกใช้ชีวิตปกติหมอตกลงหายใช่ไหมหมอบอกหายแล้ว
โอ้สุดยอดค่ะขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ขอบคุณด้วยนะมาเจอคนสวยคนเก่งน่ารัก
ขอบคุณค่ะ